สวัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องศาลเจ้ามังกรเนื้อทอง ทุกคลิปเนี่ยมันก็จะต้องมีการอวดแมวกันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าน้องชอบเข้ามาเล่นทำตัวน่ารักน่ารักในห้อง ก็เลยถ่ายมาอวดนั่นเอง วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำไข่อีสเตอร์กันนะทุกคน ซึ่งมันก็ใกล้จะถึงเทศกาลอีสเตอร์แล้วก็เลย เอ่อ ตามเทศกาลสักนิดนึง อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยากเลย ก็มีแบบเปลือกไข่ แล้วก็มีเป็นสีอะคริลิกกับปากกา marker อะคริลิก เราเลือกใช้เป็นสีอะคริลิกเพราะว่าสีมันเหลืออยู่จากครั้งก่อนก็เลยเอามาใช้ให้มันหมดๆเนอะจะได้ไม่เสียดายของ ส่วนตัวสีเนี่ยก็อยากเลือกใช้เป็นสีโทนพาสเทลก็เลยจะผสมสีขาวค่อนข้างจะเยอะ เพราะส่วนตัวไม่ได้ชอบสีจี๊ดจ๊าดอะไรนะ แล้วก็เลือกใช้เป็นไข่เป็ดเพราะว่าสีมันเป็นสีขาวไม่ต้องไปทาสีรองพื้น ถ้าใช้ไข่ไก่มันต้องทารองพื้นก่อนนะไม่งั้นสีมันจะเพี้ยนอะไรแบบนี้ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับกระต่ายไข่เอยอีสเตอร์เอยแต่ทุกคนน่าจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือบางคนอาจจะรู้แต่เราไม่รู้ก็ไม่รู้นะ <laughs> เราอะได้ยินจากการดูการ์ตูนแล้วก็หนังมาเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคำพวกเนี้ยหรือสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรกันแน่ ก็เลยไปลองอ่านมาแล้วก็มาลองแชร์ให้ทุกคนฟังนะว่าจริงๆแล้วอีสเตอร์เนี่ยมันคืออะไร อีสเตอร์เนี่ยมันเป็นเทศกาลหรือว่าประเพณีที่จัดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เมื่อฤดูหนาวมันจบลงแล้วก็เวียนมาสู่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย มันจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การเกิดใหม่ ความสดใสและความอบอุ่น ซึ่งการเริ่มต้นใหม่การเกิดใหม่เนี่ย มันเป็น keyword ที่สำคัญต่อเทศกาลนี้มาก เพราะว่าในเชิงศาสนาเนี่ย เทศกาลนี้จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงฟื้นพระชนชีพฟื้นขึ้นมา จากการที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนไปได้สามวัน ซึ่งในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินแห่งอาณาจักรโรมันเนี่ยเขาเป็นคนที่กำหนดวันอีสเตอร์เมื่อปีคศสามร้อยยี่สิบห้า โดยให้เป็นวันอาทิตย์หลังพระจันทร์เต็มดวงในวันเริ่มฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งมันเป็นวันที่กลางวันและกลางคืนมีเวลาเท่ากัน มันก็เป็นการกำหนดวันในช่วงยุคสมัยนั้นนะนะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ย ประเพณีเกี่ยวกับงานเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยมันก็มีกุศโลบายบางอย่างที่เชิงเหมือนสอนเด็กๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอะเนาะ ผ่านๆมาเวลาผ่านไปเนี่ย นอกจากการที่ระลึกถึงพระเยซูคริสต์เนี่ย ก็มีประเพณีกลิ้งไข่อีสเตอร์เกิดขึ้น เขาบอกว่าเป็นประเพณีที่โด่งดังมากที่อเมริกาเลยนะ จะมีการเปิดทำเนียบขาวแบบเปิดตรงสนามหญ้าอะไรเงี้ย ให้เด็กๆมาล่าไข่อีสเตอร์กันเพื่อรับของรางวัล แล้วในสถาบันครอบครัวเนี่ย เขาก็จะมีการสอนแบบอารมณ์เหมือนหลอกเด็กว่าแบบ เออเนี่ยถ้าหนูเป็นเด็กดีหนูจะได้รับไข่จากกระต่ายอีสเตอร์นะ หนูจะได้รับของขวัญนะ อารมณ์เหมือน feel ซานตาคลอสอะ <laughs> แบบนั้นนะ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการระบุความหมายด้วยนะว่าไข่เนี่ยมันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่แบบชีวิตใหม่ แล้วตัวไข่แดงเนี่ยเขาเปรียบเสมือนว่ามันคือการปรากฏตัวของพระคริสต์จากหลุมฝังศพ แล้วการย้อมสีเปลือกไข่ ซึ่งในข้อมูลไม่แน่ใจนะ แต่สมัยก่อนเขาจะย้อมเป็นสีแดงละมั้ง เขาบอกว่าสีแดงในการย้อมเปลือกไข่เนี่ย มันหมายถึงการแทนเป็นเหมือนแบบสีแดงเป็นเหมือนแทนเป็นโลหิตของพระองค์ที่ ไหลรินจากการถูกตรึงกางเขน อ๋อ เป็นแบบนั้น แล้วต่อมาเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอ่ะ จนไข่อีสเตอร์มันก็เริ่มมีหลายสีมากขึ้น มันน่ารักมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นช็อกโกแลตมาอะไรอย่างเงี้ย อืม นอกจากนั้นแล้วเกี่ยวกับไข่อีสเตอร์เนี่ย มันก็มีหลายสิ่งที่สื่อถึงเทศกาลอีสเตอร์ ก็คือกระต่าย อย่างกระต่ายเนี่ยเขาหมายถึงชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่เรารู้ก็กระต่ายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลูกดกอะไรอย่างเงี้ย เออ แพร่พันธุ์เร็ว แล้วก็จะมีเทียนปาสกา เป็นเทียนแท่งใหญ่ที่ชาวคริสต์เนี่ยเขาจะใช้ในการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ ซึ่งมันหมายถึงการระลึกถึงการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์ แล้วก็มีไม้กางเขน ซึ่งนั่นแหละก็หมายถึงเกี่ยวกับตัวพระองค์ เกี่ยวกับการถูกตรึงกางเขน ความตายการไถ่บาป นอกจากนั้นก็จะมีอย่างอื่นอีกนะ มีเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ เขาบอกว่าในเทศกาลเนี้ย ดอก เอ่อ Little Daisy เนี่ย มันจะเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานอีกครั้งในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เปรียบเสมือนการกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีเป็นดอกลิลลี่สีขาว ที่เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ก็จบไปแล้วนะกับข้อมูลต่างๆที่เราไปศึกษาหามา ซึ่งอย่างที่เราบอกไปเราไม่รู้เกี่ยวกับอีสเตอร์เลย เพราะว่าเคยได้ยินจากการดูการ์ตูน ดูแบบดูแจ็คฟอสอะไรเงี้ย ดู ดูหนัง ดูอะไรเงี้ยต่างประเทศ แต่ว่าไม่เคยรู้เลยจริงๆว่ามันมาจากอะไรกันแน่ การได้ลงมาทำคอนเทนต์ตรงนี้ก็ทำให้เราได้เออหัดอ่านหนังสือบ้าง ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมบ้างก็ เออเป็นความรู้ที่น่าสนใจดี แล้วก็สำหรับไข่อีสเตอร์ที่เรากำลังทำอยู่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนั่นแหละฉันเห็นว่ามันมีสีเหลืองก็เลยแบบ เออ ลองแบบวาดเป็นร่างมังกรไหมอะไรอย่างงี้ ต้องโดนแซวแน่เลยว่าเป็นไข่ แต่ว่า มันไม่ใช่ไข่นะ หมายถึง หมายถึงตัวจริงๆของร่างมังกรมันคือมังกรนะ และนี่ก็คือผลงานไข่อีสเตอร์ของเรานั่นเอง เป็นไงน่ารักไหม สีพาสเทลถูกใจมาก หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วย อยากให้ทำอะไรก็ลองพิมพ์มาบอกได้ นะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย